กลุ่มผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ด มอร์ซีแห่งอียิปต์กว่า 200 คน พากันชุมนุมในกรุงไคโรเพื่อต่อต้านผู้นำทางทหารของอียิปต์และเพื่อต่อต้านการพิจารณาคดีนายมอร์ซีที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 4 เดือนนี้ นอกจากนี้ยังมีการชุมนุมในลักษณะเดียวกันในอีกหลายเมืองทั่วประเทศ โดยกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตผู้นำอียิปต์ประกาศว่าจะไม่ยอมรับการตัดสินของศาล ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จากกระทรวงความมั่นคงภายในของอียิปต์ได้ออกคำเตือนไปยังผู้สนับสนุนอดีตผู้นำอียิปต์ว่าจะเผชิญกับการใช้กำลังอย่างเด็ดขาด หากกลุ่มผู้ประท้วงบุกเข้าไปในห้องพิจารณาคดีอดีตผู้นำอียิปต์